สวัสดีครับ <laughs> โอ้อันนี้ขายเปล่ะครับเนี่ยเครื่องเสียงนี่
ขายครับ
ขายหมดใช่ไหมฮะ โอ้มาลองฟังได้เลยนะนี่ โอ้ ตรงนี้เขาเปิดวันไหนบ้างครับแถวโซนเนี่ย
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน
แต่ว่าบางวันบางร้านก็ปิด
บางร้านก็ปิดแต่ว่าจะเปิดส่วนใหญ่ก็เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์จะเยอะ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าจริงๆโซนนี้เขาเปิดทุกวันอ๋อนี่นะโอ้โหนี่ซับนะนี่ นี่นะ โอ้ นี่นะฮะเป็นโซน classic house นะฮะ โอ้มีแต่ของสวยๆงั้นเลยนะฮะนี่เครื่องเสียงเปียโนโอ้นู่นนู่นนู่นเครื่องดนตรีนะฮะ เปียโนมือสองโอ้โหนี่ โอ้โหนี่ โอ้นี่แอมนะฮะยามาฮ่าเนาะโอ้2,800เองเหรอเนี่ย ตัวเบอเริ่มเลย โอ้โห แอมกีตาร์นะ แอมกีตาร์นะฮะ ของยามาฮ่าเนาะ2,800เอง
อะไรนะครับลำโพง
อันนี้แอมยามาฮ่าหรือว่า2,800นี่หรือว่าคีย์บอร์ด
อ๋อตัวนี้
ตัวนี้เป็นลำโพงหรืออะไร
น่าจะลำโพง
เหรอไม่ใช่แอมกีตาร์เหรอ
ผมไม่แน่ใจ
โอ้2,800
เนี่ยเขามีเบอร์ที่ถ่ายตัวเก็บไว้ด้วย
อ๋อนี่เหรอ อ๋อคุณวิรัตนี่เหรอ อ๋อนี่นะฮะคุณวิรัตนะเดี๋ยวลองโทรไปฮะคุณวิรัต0811733362นะ มีเปียโนด้วย เปียโนมือสองนะยามาฮ่าเนาะอ๋อนี่เจ้าของเขายังไม่ได้มาใช่ป่ะ
ไปเดินไม่ทัน
อ๋อ
ลองให้ลูกน้องมาดู
เขาเปิดทุกวันป่ะครับเนี่ย โอ้โห
วันพุธไม่อยู่
นี่นะ เดี๋ยวโทรไปถามคุณวิรัตแล้วกันตอนนี้ผมอยู่ตลาดสนามหลวง2นะ นี่นะฮะมีเปียโนนะ นี่เนี่ย โอ้โหนี่
อันนี้เขาเรียกซีรีส์
ยามาฮ่านะฮะ
คาไว
อันนี้36,000
ซีรีส์ตัวนี้
ของอะไรอ๋อคาไว โอ้นี่นะฮะอันนี้ก็ยามาฮ่าเนาะ48,000นี่คาไวนี่เป็น ระดับนี่เลยนะฮะ high-end เลยเนาะเปียโนอ๋อนี่28,000ก็มี นี่ฮะ โอ้โห เปียโนมือสองนะ คาไวนะ เป็นอิเล็กโทรนนะเป็นจริงๆมันมีเสียบไฟด้วยเนาะ นี่นะฮะอ่ะใครชอบนะลำโพงยามาฮ่าตัวเนี้ย ตัวใหญ่มาก นี่นะ2,800แค่นั้นเอง ตัวใหญ่นะนี่ นะอ่ะให้เบอร์โทรอีกทีโทรมาถามแล้วกันนะอยู่ที่สนามหลวง2นะเจ้าของไม่อยู่นะ0811733362นะฮะคุณวิรัตเนาะ0811733362ใครอยากได้ลองโทรมาถามแล้วกัน เนาะ มีทั้ง เปียโนเครื่องดนตรีมือสองทางนู้นก็มีนะ นี่นะ ยามาฮ่าถูกๆนะ2,800เอง
ขายไม่แพง
ดอกเบลเลอร์เลยอ่ะ ลำยัง
เราขายไปหลายตัวแล้ว
เป็นลำโพงก็ยังคุ้มเลยนะฮะไม่ต้องเป็นตู้แอมหรอก <laughs> มีล้อด้วย เดี๋ยวไปดูฮะโทษครับ นี่นะฮะ มาดูโซนนี้บ้างนะเดินแต่โซนคลองถมนะ โอ้โหแต่ละ นี่ ฝั่งนี้นะ กีตาร์มือสองกีตาร์ใหม่ เนี่ย โอ้โห นี่นะ โอ้โห ไปทางไหนดี ทางนู้นก็มีนะเดี๋ยวผมพาไปดูทางนู้นนะ มีจักรด้วย จักรด้วยนะฮะ ใครลองมาดูนะ โอ้ของเยอะเลย ฝั่งนี้ยังไม่เคยมาเดินนะครั้งแรกอุ่นนี่เครื่องเสียง จักรยานก็มีนะนี่ โอ้โห นี่นะ power 2,000 เอง โอ้นี่1,800เองนะเนี่ย นี่เครื่องเสียงเนี่ยโอ้ โห1,800 บาท โอ้หลายร้านเลยเนาะ โซนนี้ไม่เคยมาเดินเลยนะฮะโอ้โหนี่อยู่เต็มชั้นเลยอะ แอมหรือเครื่องเล่นอะไรวะเนี่ย เครื่องอะไรก็ไม่รู้นะ เยอะมาก เพลงก็โคตรคลาสสิกเลยนะฮะ มีจักรยาน3 ล้อก็มี โอ้ อลังการมาก เนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้ามือสองเนาะเครื่องปั่นเนาะ โอ้ นี่ อะไรเนี่ย โอ้นี่ของโซนี่นี่โซนี่ เครื่องเสียงนะฮะ ลำโพงเชอร์แมนเนาะ โอ้ power เพียบเลยเนี่ย โอ้นี่1,800เองเนี่ยออนเกียว โอ้โห ลำโพงเชอร์แมนนะฮะ นู่นน่ะ ชุด mini combo นะ Panasonic นะ850 บาท นี่โซนี่เนี่ย มิกก็มีเนาะวันนี้900 บาทเอง นะลำโพง 2.1 นะของซาร์ โซนี่หนู800 บาทโซนี่นะเครื่องเล่น โอ้มีแต่ของถูกๆนะเดี๋ยวพาไปเดินนี่ลำโพงทั้งนั้นเลย เดินดูนะ โอ้นี่เดนนอนนะ โอ้ นี่แหละ 2,900 เองนะ JBL นี่ซับ JBL ซับ JBL นะ ดูขายอะไรนี่จักรยานมือสอง โอ้ มาเดินดูนะมาเดินดูเนาะนี่จักรยานโบราณนะนี่ สมัยสงครามโลกเลยเนี่ย เห็นใครถามมาหลายคนแล้วนะฮะอยากให้พาไปดูจักรยานเก่านะสมัยสงครามโลกนะ นี่ก็เยอะนะตรงนี้ โอ้ BMX หนังสือนี่มีใครอ่านมันอยู่ป่ะ <laughs> อ่ะ นี่ 2,900 นะ BMX นะ โอ้มีทั้งเครื่องเสียงมีทั้งนี่เนาะ ฟังเพลงคลาสสิกมากนะ คลาสสิกสุดๆนี่ โอ้นี่แอมนะ โอ้เปิดจากเครื่องบนนู่น เนี่ยคลาสสิกมาก โอ้รีโมท โอ้โห ดูเครื่องเสียงนะ โอ้ เยอะจริงเยอะจริง นะ นี่นะฮะ นี่แปลว่าเพลินนะเพลินนะใครที่ชอบนะโอ้นี่เปิดได้ด้วยเนี่ย นี่ เปิดได้อยู่เลย โอ้โห นี่ มันเปิดได้อยู่เนี่ย โอ้โห ยังเปิดได้เปิดตัวนี้ <laughs> ยังเปิดได้อยู่เนี่ย โอ้โหสุดยอดตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย อ๋อต่อวงจรบลูทูธเนาะ
น่าจะพอ
โอ้ เปิดยังเปิดได้อยู่เลยสุดยอด นี่ เอาไปตั้งที่ร้านกาแฟได้เลยนะเปิดฟังได้เลยดูดิ โอ้ ขอบคุณครับ พาดูนะครับพาดู อันนี้ติดต่อสอบถามตรงนี้เหรอฮะเบอร์นี้เหรอ นี่ไง 0856754999 คุณนัทใช่ไหม นี่นะฮะติดต่อสอบถามได้เลยเนี่ย ใครอยากได้แบบนี้นะ น่าจะทำนะเนี่ยดูสุดยอด ขอเบอร์โทรไว้ให้แล้วนะฮะเดี๋ยวผมถ่ายเบอร์โทรไว้ให้นะเปิดทุกวันป่ะครับ เปิดทุกวันป่ะครับ ทุกวัน อยู่วันพุธอ๋อโซนนี้เขาอยู่แต่วันพุธนะ โซน Classic House เนี่ยนะ หยุดทุกวันพุธ อ๋อส่วนใหญ่คือร้านก็วันพุธก็ปิดหมดเลย
ร้านเขาก็มาแล้วแต่
แล้วแต่ร้านมาแต่ส่วนใหญ่จะปิด อ๋อโอเคขอบคุณมากครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวไปเดินต่อนี่โซน Classic House นะหลายคนไม่รู้เดี๋ยวดูหน้าโซนหน่อยเว้ย ของอย่างเงี้ย นะเดี๋ยวดูหน้าโซนหน่อย โซน Classic House ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้เดินออกมาสนามหลวง2ฮะลองถามรปภ.ได้นะนี่ Classic House อยู่ตรงไหนนี่นะ ตรงนี้นะฮะโซน Classic House นะ สนามหลวง2นะฮะ